เขาก็เตือนแล้วนะว่ามีความเสี่ยงคือเหมือนกับฉนวนกาซาแต่แต่ว่าหลายคืองี้มันแตกต่างกันเยอะนะในประเทศซึ่งเหมือนกับว่ามีความเสี่ยงทางการเมืองแต่จริงๆมันไม่มีอะไรมากอ่ะ
ฮะ
อย่างเช่นประเทศซึ่งมีรัฐประหารในทวีปแอฟริกาอย่างเงี้ย
ครับ
พออำนาจเปลี่ยนมือมันก็จบอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ว่าฉนวนกาซาและเวสต์แบงค์เนี่ยมันของจริงไง
อืม
มันมันมันปะทุขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้ก็ไม่รู้ซึ่งความเสี่ยงตรงนี้ ตอนที่ส่งคนไปทำงานก็ควรที่จะตระหนักรู้
ครับ
ไว้นะฮะมันไม่เหมือนส่งคนไปทำงานที่ประเทศอื่น
อืม
ฮะ
อืม
อันนี้มันพิพาทจริงๆแบบพร้อมรบตลอดเวลา
ครับ
โดยไม่ยอมประกาศสงครามด้วย
เออ
คือถ้าประกาศเนี่ยอย่างน้อยพลเรือนมันลี้ภัยได้หนีภัยได้ใช่
อ่า
ฮะ
ไหมอันนี้ไม่ประกาศเลยไง
เออ
แล้วจริงๆคนไทยก็ในฉนวนฉนวนกาซาที่ทำงานก็มีนะ
ครับ
ถ้าถ้าคุณไปสร้าง settlement เนี่ยซึ่งฝ่ายฝ่ายฮามาสเขาแบบต่อต้านอยู่ถ้าคุณเป็นพนักงานก่อสร้างอะไปสร้าง settlement เนี่ยมันยิ่ง ไม่ควรจะไปอะตั้งแต่แรกถ้ามองในมุมหนึ่งอะมองเรื่องความเสี่ยงนะ
เออ ครับ ก็เสี่ยงมากเนาะ
อันนี้ไม่ว่าคุณจะคุณจะหนุนฝ่าย
เออ
ฝ่ายไหนนะอันนี้คือผม
เออเออ ครับ
กึ่งกึ่งเห็นด้วยกับท่านทูตที่ชี้แจงมาว่าก็มันเป็นพื้นที่ซึ่งเราประกาศมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าเราไม่ยอมรับ
ฮะ ครับ ฮะ
ทางกฎหมายด้วยซ้ำไป แล้วก็
ผมถึง
แต่ก็
เพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องตีเขตเรื่องการอนุญาตให้แรงงานอนุญาตให้แรงงานเข้าไปทำเนี่ย
อืม
มันจะต้องอยู่ในเขตไหนยังไงอันนี้ต้องระมัดระวังหน่อยเพราะว่าความเสี่ยงมันสูงเกินเกิน
ครับ
หนึ่งพันแปดร้อย คนที่ตายเนี่ยเป็นคนไทยเกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ
ฮะ
อืม
อืม
หนึ่งพันหกร้อย คนที่ตายเนี่ยหนึ่ง
ครับ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันคือเท่าไหร่อ่ะ
อืมอืมอืม
สิบหกคนอ่ะ
แล้ว
ใช่ไหม
อ่า
อืม
สิบหก โอ้โหนี่ผมว่ามันก็สูญเสียหนักนะฮะสำหรับประเทศไทย
ครับนะฮะ
แต่ถามท่านนิดนึงทูตที่ประจำอยู่ที่กัวลาลัมเปอร์เนี่ยเขาเป็นทูตของคือมันเป็นองค์กรไหนแล้วครับเพราะผมก็จะว่าฮามาสเนี่ยเขามี
ครับ
ไม่ได้เป็นรัฐบาล
ฝ่าย ฝ่ายสู้รบแต่ว่า แล้วอย่างโอเคโทษที่คือบังเอิญผมไม่รู้ว่าทูตเนี่ยมีอำนาจขนาดที่จะ ส่งสารไปที่ฝ่ายที่เขาบัญชาการการลักพาตัวหรือเปล่าหรือมันคนละเรื่องกันมันแยกส่วนกันหรือเปล่า
คือคือกลุ่มฮามาสเนี่ยเขาก็เป็นกลุ่มที่กลุ่มใหญ่ faction ภายใต้กลุ่มปาเลสไตน์ถูกไหมปาเลสไตน์มันมันเป็นร่มใหญ่ของพวกเขาถูกไหมในภายใต้นั้นมันก็มี faction ซึ่งก็กลุ่มฮามาสเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเขาก็เป็นกลุ่มใหญ่ที่ที่เอ่ออะไรอ่ะเป็นรัฐบาลอยู่นะเอ่อและก็ทำการสู้รบอยู่นี่เพราะนั้นเอ่อแต่อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นเอ่อจะ คือจะมากจะน้อยเนี่ยอันนี้มันเป็นสิ่งที่เราต้องทำเป็นเป็น
อืม
legitimate นะเมื่อเพราะเขาเป็นตัวแทนของปาเลสไตน์เมื่อปาเลสไตน์จับคนไทยไปเนี่ยเราก็ต้องแสดงความกังวลและขอให้ปล่อยตัวต่อคนที่เป็นตัวแทนที่ชอบธรรมนะส่วนเขาจะดำเนินการอะไรยังไงได้มากแค่ไหนเนี่ย ก็อีกประเด็นหนึ่งแต่ยังไงตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องแจ้งข้อห่วงกังวลและขอให้มีการปล่อยตัวคนไทยกับตัวแทนของเขานะครับที่เป็นตัวแทนที่ชอบธรรมของเขาอะครับ
ครับครับนะฮะ
ฮะ เอ่อโดยท่าทีของรัฐบาลไทยต่อสถานการณ์นี้มันก็ต้องเป็นท่าทีที่ประณามความรุนแรงทั้งสองฝ่ายไหมฮะหรือว่าเอ่อมันจะต้องเลือกข้างใดข้างหนึ่งจะถูกบีบให้อย่างนั้นไหมฮะสถานการณ์
คือก็ คือตอนนี้เนี่ยไอ้ความรุนแรงเนี่ยที่เกิดขึ้นเบื้องต้นเนี่ยมันมันมาจากกลุ่มของกลุ่มฮามาสนะฮะซึ่ง ท่าน ก็จริงๆเราก็ท่าทีเราเนี่ยเราก็ไม่อยากจะเห็นความรุนแรงเกิดขึ้นนะฮะเมื่อเกิดขึ้นแล้วเราก็อยากจะเห็น การกลับคืนสู่สภาวะปกติโดยเร็วที่สุดนะครับแล้วก็อาจจะมีการเจรจากันอย่างสันติวิธีอะไรตามตามแนวทาง ที่มันควรจะเป็นนะฮะแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นท่าทีของเราซึ่งมันก็ยากที่ มันก็ ตอนนี้เนี่ยมันก็เข้าเข้าสู่สภาวะสงครามก็ เขาก็อะไรอ่ะไม่รู้จะฟังคนอื่นสักแค่ไหนนะอย่าว่าแต่ไทยเลยนะครับ
ครับ
ต่อให้อเมริกาพูดหรืออะไรประเทศอื่นเนี่ยเขาพูดมัน ตอนนี้เนี่ยมันก็เป็น อะไรอ่ะเขาก็ยากที่จะทำตามหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือเราท่าทีของเราก็คือท่าทีของเรานะเพียงแต่ว่าผมว่าเรื่องท่าทีเนี่ยผมว่าในตอนนี้เนี่ยเราผมผมว่าโลกหรือว่าใครเนี่ยคงไม่ได้สนใจท่าทีของประเทศไทยมากหรือประเทศอื่นๆนะในโลกนี้มากขนาดนั้นเพราะเอาเข้าจริงเนี่ยไอ้เรื่องปัญหา ปาเลสไตน์ปัญหาตะวันออกกลางเนี่ยมันเป็นมี key player ใหญ่ๆในโลกอยู่สี่ห้ารายอะไรก็ว่ากันไปนะประเทศมหาอำนาจแล้วก็ประเทศในตะวันออกกลางก็เป็น key player อยู่ซึ่งเขาจะมี ผลสำคัญตรงนั้นแต่เพราะนั้นไอ้ท่าทีของเราเนี่ยผมว่า เราก็ต้องพูดไปตามตามอะไรอ่ะตามตามตามหลักการที่ถูกต้องนะฮะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้มันไม่ใช่ท่าทีท่าทีไทยอะไรเพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือทำยังไงเราถึงจะอพยพคนไทยให้คนไทยเราปลอดภัยมากที่สุดอันนั้นนะผมว่าอันนั้นเป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดณตอนนี้ครับ
ครับเอาละครับขอบคุณ
ครับ เอ่อขออีกคำถามหนึ่งฮะเอ่ออันสถานการณ์นี้เนี่ยจะทำให้
ครับ
เขาเรียกแหล่งงานของคนไทยจำนวนมากซึ่งไปทำงานที่อิสราเอลเนี่ยแปลว่ามันจะไม่มีโอกาสแบบนี้อีกแล้วใช่ไหมฮะ
อืมไม่ไม่นะครับผมผมไม่ผมไม่คิดว่าอย่างนั้นหรือว่ามันอาจจะ too early to tell นะครับจริงๆเอ่ออิสราเอลเนี่ยเขาก็มีความเป็นมิตรกับไทยแล้วก็ยินดีต้อนรับแรงงานไทยนะครับเพียงแต่ว่ามันก็ต้องดูสถานการณ์ว่าอาจจะมันก็อาจจะ disrupt ไปช่วงหนึ่งนะกว่าจะกลับเข้ามาสู่อะไรอะสภาวะปกติได้เหมือนเดิมเนี่ยก็คงจะเป็นเดือนเดือนนะครับนะตอนนี้เพราะว่าหลังจากนี้แล้วเนี่ยก็คิดว่าผมก็คิดว่านะว่าทางอิสราเอลเขาก็ต้องหาทางเอาคืนซึ่งการรบมันก็ยังยากที่จะยุติเพราะว่าผมยังผมส่วนตัวอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวผมไม่คิดว่าอิสราเอลเขาจะยอมอยู่เฉยๆเอ่อง่ายๆนะแต่ตามตาม ที่เขาเคยดูตาม track record ดูตามอะไรพฤติกรรมในอดีตเนี่ยผมว่าเขาก็ต้องพยายามโต้คืนไม่งั้นเขาก็จะตอบกับประชาชนเขาลำบากแล้วมันก็เป็นเรื่องความปลอดภัยเขาด้วยเพราะฉะนั้นไอ้โอกาสไอ้ความไอ้การสู้รบเนี่ยมันก็น่าจะยังอยู่ไปอีกสักพักหนึ่งแล้วก็แต่หวังว่ามันไม่อะไรอ่ะหวังว่าทางอิสราเอลเนี่ยควบคุม พื้นที่ได้ส่วนใหญ่เพื่อเราจะได้ทำการอพยพแรงงานไทยออกมานะครับก็คงกระทบไปอีกสักพักหนึ่งครับ
ครับ อืมครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ท่านทูตครับ
ขอบพระคุณครับ
ครับผม
ครับ สวัสดีครับท่านทูตรัชชาริจันทร์นะฮะ
ครับผม
คือเมื่อกี้ที่ผมถามถึงทัศนะของทูต ทูตซึ่ง ยังไงดีตำแหน่งคือเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งรัฐปาเลสไตน์ประจำประเทศไทย
ครับ
นะครับให้สัมภาษณ์ไทย พี บี เอส นะฮะแล้วก็แล้วก็ตอบอย่างนี้บอกว่า คือ คุณ
ต้องเข้าใจว่าปาเลสไตน์ก็ตกเป็นเหยื่อ
ไม่ไอ้นั้นเข้าใจคือประเด็นไอ้นั้นเข้าใจแต่ issue คือว่าเมื่อกี้ที่ผมถามว่าไปสั่งฮามาสได้หรือเปล่านะซึ่งอันนี้ผมถามคือก็รู้อยู่แล้วว่าสั่งไม่ได้ว่าฮามาสใหญ่กว่านะ
อ่าฮะ
อืม
นะ
ฮะ
อืมอืม
แต่ว่า issue คือคุณต้องคิดไว้เสมอว่าพื้นที่ที่ตั้งถิ่นฐานบริเวณชายแดนกาซาเป็นพื้นที่เสี่ยงในการทำงาน
ครับ
นะรัฐบาลไทยและคนไทยควรต้องทราบว่าแรงงานไทยถูกส่งไปทำงานที่ไหนในอิสราเอลเนื่องจากพื้นที่ที่ตั้งถิ่นฐานตรงนี้ตามกฎหมายระหว่างประเทศถือว่าเป็นการครอบครองโดยผิดกฎหมาย และคนไทยไปทำงานตรงพื้นที่นี้จะมีความเสี่ยงมากซึ่งก็ได้ชี้แจงกับท่านทูตไทยประจำมาเลเซียและชาวปาเลสไตน์ว่าเราจะทำอย่างเต็มที่ ให้ดีที่สุดให้ความช่วยเหลือเท่าที่ทำได้มากที่สุดเพื่อให้แน่ใจว่าคนไทยจะปลอดภัยและสามารถอพยพออกมาและกลับไทยได้นั้นก็เพื่อความเป็นธรรมต่อทูต ท่านนี้นะฮะจากทางรัฐปาเลสไตน์ซึ่งประจำอยู่ที่กัวลาลัมเปอร์เนี่ยคือคือท่านก็ไม่ได้มีอำนาจถึงขั้นไปไปสั่งการให้ฮามาสเนี่ยปล่อยพลเรือนซึ่งจับกุมตัวอยู่
ครับ ครับ
แต่ว่าไอ้คำอธิบายที่เป็นพื้นที่ซึ่งมีความเสี่ยงเนี่ยถ้าคุณแยกแยะเนี่ยนะฮะ อันนี้มันก็จริงนะฮะ
อืมอืม
คือคือเมื่อกี้ผมเหมือนกับว่าผมชงให้ตนเองว่าท่านแต่ว่าจริงๆแล้วมันพื้นที่ที่มีความเสี่ยงจริงคือเวลาคุณไปอิสราเอลเนี่ยคุณชูวัฒน์ถ้าคุณไปในโซนที่อยู่ห่างๆเยรูซาเล็มเทลอาวีฟ
ครับ
อยู่ห่างๆฉนวนกาซาเนี่ยแล้วคุณทำงานเนี่ยชีวิตมันก็บางทีน่าจะมีโอกาสไปได้อย่างราบรื่น
ครับ อืม
ฮะ
แต่ถ้าคุณไปทำงานในฉนวนกาซาเนี่ยนะฮะ
อ่าฮะ
มันมีความเสี่ยงตลอดเวลาอยู่เสมอเพราะว่ามันเป็นพื้นที่
อ่า
ถ้าคือคือถ้างั้น
ที่ที่ที่รอบที่แล้วเนี่ยในสงครามหกวันน่ะ
ครับ
ใช่
ที่ยึดที่โดนยึดมาเนี่ยฮามาสเนี่ยเขาเขาประกาศจะเอาคืนตลอดเขาแค่ยังไม่มีจังหวะที่จะเล่นแบบเนี้ย
ครับ
แล้วถ้าอย่างนั้น กรมแรงงานหรือว่าหน่วยงานเกี่ยวกับแรงงานหางานของไทยเนี่ยไม่ควรหางานบริเวณนี้ให้หรือไม่ควรอนุญาตให้คนไทยไป
คือ คือเอาจริงๆไม่แต่บางคนเขาก็เตือนแล้วนะว่ามีความเสี่ยงคือเหมือนก็ฉนวนกาซาแต่แต่ว่าหลายคืองี้มันแตกต่างกันเยอะนะในประเทศซึ่งเหมือนกับว่ามีความเสี่ยงทางการเมืองแต่จริงๆมันไม่มีอะไรมากอ่ะ
ฮะ
อย่างเช่นประเทศซึ่งมีรัฐประหารในทวีปแอฟริกาอย่างเงี้ย
ครับ
พออำนาจเปลี่ยนมือมันก็จบอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ว่าฉนวนกาซาและเวสต์แบงค์เนี่ยมันของจริงไง
อืม
มันมันมันปะทุขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้ก็ไม่รู้ซึ่งความเสี่ยงตรงนี้ ตอนที่ส่งคนไปทำงานก็ควรที่จะตระหนักรู้
ครับ
ไว้นะฮะมันไม่เหมือนส่งคนไปทำงานที่ประเทศอื่น
อืม
ฮะ
อืม
อันนี้มันพิพาทจริงๆแบบพร้อมรบตลอดเวลา
ครับ
โดยไม่ยอมประกาศสงครามด้วย
เออ
คือถ้าประกาศเนี่ยอย่างน้อยพลเรือนมันลี้ภัยได้หนีภัยได้ใช่
อ่า
ฮะ
ไหมอันนี้ไม่ประกาศเลยไง
เออ
แล้วจริงๆคนไทยก็ในฉนวนฉนวนกาซาที่ทำงานก็มีนะ
ครับ
ถ้าถ้าคุณไปสร้าง settlement เนี่ยซึ่งฝ่ายฝ่ายฮามาสเขาแบบต่อต้านอยู่ถ้าคุณเป็นพนักงานก่อสร้างอะไปสร้าง settlement เนี่ยมันยิ่ง ไม่ควรจะไปอะตั้งแต่แรกถ้ามองในมุมหนึ่งอะมองเรื่องความเสี่ยงนะ
เออ ครับ ก็เสี่ยงมากเนาะ
อันนี้ไม่ว่าคุณจะคุณจะหนุนฝ่าย
เออ
ฝ่ายไหนนะอันนี้คือผม
เออเออ ครับ
กึ่งกึ่งเห็นด้วยกับท่านทูตที่ชี้แจงมาว่าก็มันเป็นพื้นที่ซึ่งเราประกาศมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าเราไม่ยอมรับ
ฮะ ครับ ฮะ
ทางกฎหมายด้วยซ้ำไป แล้วก็
ผมถึง
แต่ก็
เพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องตีเขตเรื่องการอนุญาตให้แรงงานอนุญาตให้แรงงานเข้าไปทำเนี่ย
อืม
มันจะต้องอยู่ในเขตไหนยังไงอันนี้ต้องระมัดระวังหน่อยเพราะว่าความเสี่ยงมันสูงเกินเกิน
ครับ
หนึ่งพันแปดร้อย คนที่ตายเนี่ยเป็นคนไทยเกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ
ฮะ
อืม
อืม
หนึ่งพันหกร้อย คนที่ตายเนี่ยหนึ่ง
ครับ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันคือเท่าไหร่อ่ะ
อืม อืม อืม
สิบหกคนอ่ะ
แล้ว
ใช่ไหม
อ่า
อืม
สิบหก โอ้โหนี่ผมว่ามันก็สูญเสียหนักนะฮะสำหรับประเทศไทย
อืม ครับนะฮะอ่ะ เราก็เฝ้ารอดูการช่วยเหลือคนไทยที่ไปทำงานที่นั่นนะครับ ซึ่งทางรัฐบาลไทยก็ประสานความช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะฮะ จับตาดูเรื่องของการเอาเครื่องบินของทหารเนี่ยไปรับ คนไทยที่นั่นนะฮะ แล้วก็การติดต่อสื่อสารกันรัฐบาลไทยก็เพิ่มฮอตสายด่วนนะฮะ จาก สามสิบ สายคู่สายเป็น หกสิบ คู่สาย เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีดราม่าถูกวิจารณ์ไงว่า เฮ้ย โทรศัพท์ไปแล้วสายมันไม่ว่างเลยอะไรเลยแบบนี้นะครับ
สายด่วนจากที่นู่นเลยเหรอ
สายด่วนที่ไทย
ที่
อ๋อ
ไง
ไทยสำหรับ
ที่ไทยเหรอ
เออนะฮะ
ครอบครัว สามหมื่น ครอบครัวนะ
ใช่ใช่ ก็เลยทำให้คุณพิธาเนี่ยต้องแบบเปิด
อ่าฮะ
อ๋ออ๋อ
ช่องทางโซเชียลมีเดียของตัวเอง
คือนะสายด่วนในไทยโอเคแต่สายด่วนจากแถวนู้นเขาตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตแล้ว
เออ เออ สายด่วนที่ไทย
คือที่ที่กาซาเนี่ยอิสราเอลเขาจะทำแบบเขาจะล้อมเขาจะปิดล้อมนะฮะ
อืม
under siege นะฮะ
ครับ
กระชับพื้นที่นะ
ฮะ
เขาเราเข้าใจภาษานี้กันนะฮะกระชับพื้นที่อ่ะปิดสัญญาณอินเทอร์เน็ตก่อนอ่ะ
เออเออเออ ครับ เออ
ปิดน้ำปิดไฟแล้วอ่ะ
ปิดน้ำปิดไฟไม่ให้เชื้อเพลิง
ครับ อืม นะฮะ ก็ ก็กระชับการต่อสู้ลงไปด้วยเนาะ
เขากำลังล้อมปราบ
เออ นะฮะ